ค่ะ สวัสดีคุณพ่อแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้อยู่แปลงของคุณพ่อสุภาษิต พลหนองหลวง พื้นที่สามไร่สัดส่วนสองต่อสามเนาะค่ะ ค่ะอยากสอบถามคุณพ่อว่า คุณพ่อมีความรู้สึกจั่งใดที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราก็ได้ปรับปรุงพื้นที่ที่เราบ่เหมาะสมที่จะทำนาปานใด
ค่ะ
นะครับ ก็เลยอยากปรับปรุงเป็นให้เป็นศูนย์เรียนรู้นำแล้วก็ให้มันมีทั้งน้ำมีทั้งข้าว
ค่ะ
ครับเพื่อที่ได้เป็นอาหารรองรับต่อไป
ค่ะ คุณพ่อได้พัฒนาพื้นที่จั่งใดแหน่แล้ว หมายถึงได้ปลูกพืชหรือว่าเอามีสัตว์อิหยังมาเลี้ยงแหน่แล้วค่ะ
ครับ อ่าตอนนี้ตามที่ได้ลงนะครับกับมีต้นบักฝรั่งบักสีดานี่แหละแล้วก็บักน้อยนาบักเขียบแล้วก็ต้นม่วงนะครับแล้วก็มีหญ้าเนเปียไว้เลี้ยงสัตว์นำแล้วก็มีกล้วยมีบักพร้าวน้ำหอมนะครับ ตอนนี้ก็มีบักฮุ้งนะครับ ที่ซื้อมาตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มลงเรื่อยๆเพราะว่าฝนเพิ่งลงมา
ค่ะ
นะครับ ในตอนนี้ครับ
ค่ะ พ่อได้วางแผนจั่งใดแหน่ต่อไปพ่อสิมีแนวทางสิมีอิหยังมาเพิ่มเติม เกี่ยวกับพื้นที่ของพ่อ เพื่อที่เป็นศูนย์เรียนรู้ได้ค่ะ
ครับ ครับ อ่าส่วนแนวสิเพิ่มเติมมันก็ตอนนี้ก็คือวางแผนไว้ก็สิปลูกต้นไม้หลายๆชนิดให้มันเป็นที่ร่มรื่นนะครับ แล้วก็จังมื้อนี้ก็ได้ไปซื้อปลามาลงเพิ่มเพื่อสิ
อ๋อ
อ่าไว้เบิ่งน้ำไว้แต่อยู่แต่กินน้ำ
ค่ะ
นะครับสำหรับโครงการต่อไปก็คือสิปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับสิบ่อยู่แค่นี้คอยสิค่อยๆไปน้ำก็สิอาศัยทางภาครัฐน้ำของเจ้าของน้ำนะครับพอได้อ่าแนวมาซอยกันเพิ่มกันไปน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ